น้อย
บอกเฮ็ดหยังกะเฮ็ดล่ะเอ้ย
จังว่า
จะเป็นหูจักความครับพี่น้องชาวขอนแก่น ขอบคุณแม่นี่ครับ
ขอบคุณแม่นี่นะคะ
โอ้ย
โอ้ย แกมันแข็งแรงเนาะอีแม่เฮา
แข็งแรงเดียว เหลือแต่เฮานี่สิแข็งแรงส่ำบักลาวบ่
แต่ว่านี่ก็ป่วยแล้วนี่ก็ได้
ถอดสายน้ำเกลือเลียนออกมานี่เลยกูอะ เอ้า ช่วงนี้บ่อะไรยังห่างกับมอบความม่วนความซื่นเด้อ เข้ามามีแต่ความม่วนความซื่นฝากต้อนพี่น้อง พาไปขี่สไลเดอร์
เอาเด้ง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 
ตามหาทั่วงานก็บ่เห็น ต้องทำใจเย็นๆ ก็ยังบ่เห็นนาย สอบถามคนอื่นเขาบอกบ่เห็นพี่ชาย ก็เจ็บใจหลาย แต่เจ้าอยู่สายรออ้ายบ่มา มาที่สิบอกก็ยังตามหา เดี๋ยวไปทำชิงช้ายังแนมหาบ่พอ ภูมิใจที่ได้จดมายังเสนาตะเกียบโล หากไม่เห็นจะมาบอกอ้ายมารอ ให้น้องอยู่ข้างเด้งดึง นั่งกันอยู่ข้างสไลเดอร์ นั่งกันอยู่ข้างสไลเดอร์ ก็เลยมาเจออยู่ข้างเด้งดึง ไป อเด้งดึง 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 โอ้ ตะลึงอายมีผู้แล้ว ผู้แล้ว ไอ้ผู้แล้ว ผู้แล้ว ใจเลยแปวอยู่บ่เศร้า เจ็บใจเราเขามาเป็นคู่ น้องดูอยู่ข้างเด้งดึง ตกตะลึงอายมาเจอสัญญาเจอบ่เห็นเจ้า บ่เห็นเจ้า เรียนเชิญหนุ่มโสดสาวโสดมาขอเด้อ ตามหาทั่วงานก็บ่เห็น ต้องใจเย็นๆ ก็ยังบ่เห็นอาย สอบถามคนอื่นเขาบอกบ่เห็นพี่ชาย ก็เจ็บใจหลาย แต่เจ้าอยู่สายรออ้ายบ่มา ที่สิบอกก็ยังตามหา เดี๋ยวไปทำชิงช้าก็ยังเห็นมาบ่พอ ภูมิใจที่ได้จนว่ายังเสียยามตะเกียบโล หากไม่เห็นจะมาบอกอ้ายมารอ ให้น้องอยู่ข้างเด้งดึง นั่งกันอยู่ข้างสไลเดอร์ นั่งกันอยู่ข้างสไลเดอร์ ก็เลยมาเจออยู่ข้างเด้งดึง ไป อเด้งดึง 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 ตกตะลึงอายมีผู้แล้ว ผู้แล้ว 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 ใจเลยแปวอยู่บ่เศร้า เจ็บใจ เขามาเป็นคู่ต้องดูอยู่ข้างเล็กตกตะลึงหลายมาเป็นเคยสัญญานั้นเออบ่เห็นเจ้าบ่เห็นเจ้า ส่งไปต่อที่พระเอกหนุ่มของเฮาครับพาพี่น้องเมดเล่ผลงานก่อนรับกันต่อพระเอกปักเกอร์สาสวัสดิ์ครับพระเอกโอ๊ตอภิชัยพระเอกเอ็มศิริวุฒิครับไป
บุตรผสมโอ ชาแรกนำพาพี่น้องมาพบกับเดชาลูกชายใหญ่ของย่าพอเศรษฐีในตำบลแห่งนี้เดชาครับเครื่องนี้มอบหน้าที่กับพระเอกหนุ่มหนามนนนนทวัฒน์รับบทบาทการแสดงครับ
เมื่อดินกับฟ้าพี่น้องชาวนามาที่มารักเจ้าต้องดินเจอฟ้าเธอมาภูเขาให้ดินสองเราเจ้าทำชั่วคราวก็ไป เจ้าอยู่ทวิน ลองให้ดินคิดไม่ผิดมีใจเธอตัวไม่มองดูเงา หายเจ้าฟ้า มองได้ ดินเบาเอาใจ สุดท้ายฟ้าก็ไปใจ ดิน เพิ่มมักสิละแนวดินมาตามมีกับอยู่แล้วแนวฟ้าเพิ่นสูงไม่สิบงบ่ดึงเพิ่นมาเปิดปัญญามองอะไรอันตายละคือดินคาน้ำขึ้นกับฟ้าคุณค่าต่างกัน นับวันยิ่งหมอเส้นทางหนึ่งของสองเรามันต่างกันยศศักดินายากิการาวันน้ำก็น้ำมันไม่อาจใจกันได้เลย แล้วเธอก็หายมาเจอผู้ชายที่เจ้ายังโอ้ใจ ที่มองเจ้านั้นไปห่าง ไม่อาจจะรักได้เลย ก้อนดินเกยเกยก็เลยต้องกินน้ำตา ดินกับฟ้าคือลมลำละมาหนึ่งไต่เขาดาลมมันสงละพ่อสนีเจ้าจะมีวัตีหนพ่อหน่อยดินยังไฟเห็นคนป่าไปซาเบียหาสุขสมยามาลงสุขเพื่อนจะเพื่อนเปลี่ยนสี ไปดีเถิดฟ้า พี่หมดปัญญาจะได้น้องมาเคียงไกลขอบคุณที่กันละครั้งหนึ่งเจ้าน้องหนึ่งมาร่วมเคียงดินได้ พอเจ้าลาไกล ดินไม่พาฟ้าเลย คนเป็นละคนเคยกันไกล คนเคยกันไกลยังจิตใจใจไอ้มาว่าเอาคนเป็นละคือดินและฟ้า คุณค่าแม่นดังกลางเมื่อที่มันเจ้าในใจพี่เอาใจดีพี่ไม่เคยมา แค่แล้วแล้ว กำบุญแล้ว ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณคุณแม่ด้วยนะครับ สาธุการขึ้นยอนอเน พระจอมธรรมอลัมคา ลามยอเย็นขันธมา ความเมตตาเอื้อทั้งเหนือใต้ในภาคพิง พัฒนาบ่หยุดนิ่ง หมอลำไม่เป็นหนุน ขอบพระคุณเด้อครับ ให้ลำเอาเป็นของตอน
ผสมหัวหน้าบอย เหมือนสองคน
ฝากเป็นบอนพ่อนอนสน รับเมตตาอีกจากองค์
แบบคล้ายๆว่า
ลูกหลานน้อยมาเว้าต่อ
คล้ายๆเจม
ฝากผลงานให้แม่พ่อ พ่อเป็นหลานน้องห่วงเจ้า ขอกินข้าวแม่นห่วมพาเด้อ โอ้ย นี่นะ เดชาเป็นลูกชายใหญ่ของพ่อคำสิงกับแม่ดวงทอง นับมื้อเสื้อวันเดชาเนี่ยจะขึ้นไปเฮือนหลังใหญ่เพื่อไปหาพ่อกับแม่ รับคำสั่งเก็บเงินดอกนำซุมขี้ทุกข์ขี้ยากอยู่ตลอด แต่ว่ามื้อนี้เพื่อนๆ
ว่าจังได๋เพื่อน
พ่อกับแม่เฮานี่สิใส่เฮาไปเก็บเงินดอกเฮือนไผวะ
กูได้ยินอีพ่อลาวว่าสิให้เฮาไปเก็บเงินดอกนำเฮือนแม่พาซะเด้
เฮือนแม่พาเพื่อน
แม่นแล้ว หนี้เก่าบ่ทันได้ใช้ มึงฮู้บ่ว่า มาเอาหนี้ใหม่ไปอีกแล้ว
จักบาท
มาเอาอีก 20,000
20,000
แม่นแล้ว
แต่ว่ามื้อนี้พวกสูมาก็ดีแล้ว ตอนนี้สวยพอแฮงแล้ว กูสิพาสูนี่ขึ้นไปหาพ่อกับแม่ บ่แม่นอีมาตาพาดามันเสนอหน้าไปก่อนเฮาละบ่
แม่นแล้วเพื่อน ไป ขอเสียงคนมักม่วนแน่แล้ว
ผู้ฟังเอ๋ย เดชาและพวกเพื่อนๆ สิพากันไปหาย่าพ่อเศรษฐี เพื่อรับคำสั่งให้ไปเก็บเงินดอกแล้วบัดเนี่ย
เทเหล้าขาวบักสองสาวลงในแก้ว เมาอีกแล้วบักโสตายไทบ้านยัง คนอย่างเราเรานี่หรือคือลา ดื่มให้มันสะใจไม่เคยแคร์ เพราะว่าเขาเห็น
เราไม่มีค่า คำสัญญาเคยรับปากว่ารักแท้ ที่มาโดนคนนอกคนอย่างพันแพ้ ที่กับแพ้สองเราเผาทำลาย อธิบายได้ไหมใครเริ่มก่อน โอ้บางอ่อนไม่กล้าบอกเลยใช่ไหม เพราะความจริงเจ้าคิดดูรู้แก่ใจ เงินเขาลายเขียให้ปิว คนอยู่ใจ ไอ้ไทบ้านที่พากันเมาว่า เด็กน้อยยังเฮหน้าเป็นคนแพ้แก่เขา นอกจากเราบ่มีผู้จริงใจ ดื่มให้มันเมาไม้ให้ลงคือน้ำ เอาความช้ำที่เคยทำให้ใจมน ให้ลืมคนจันทองที่เคยจ้องหักแท้ ตายแห่งแมงแสงแข้งกับเขา ขอเอาดีทางเมา สดเหล้าขาวอยู่ทางนี้ ทำความดีไม่ขึ้น ขอให้มันมึนจนลืมโลกไปเลย วันน้องเข้าเรือนหอ อ้ายมันท้อบอกกล้าไปเลย กลัวเห็นความเฉยเมย เลยหนีมาลอยเมา ขอเอาเหล้าเป็นเพื่อนยามตรม เราก็ผสมความช้ำพี แก้วนี้แด่คนดีที่เคยชม ฉลองชัยวันเจ้าสุขสันต์ อีกแก้วนั้นจะเผาความช้ำตม ที่เหลืออีกสองสามกลม จะดื่มไปหมดกลบความร้าวราน ความโสดตายบ่คิดอายไปเว้า เมื่อน้องเจ้าเข้าพิธีแต่งงาน วันเขาผูกคอต่อแขน อายดื่มเหล้าแทนฝ่ายไปผูกวัน เหล้าแก้วนี้ดื่มอวยพรองค์ท่าน ที่เหลือนอกนั้นจะดื่มมันเพื่อลืมเธอ
เอาขอเสียงผู้สาวส่ำน้อยขอนแก่นแน่แล้ว มีบ่น้อ โอ้ผู้สาวส่ำน้อย เจ้างามเลิศลอยเหลือลอย มีแฟนหรือยัง ดูสิตาขวัญตาน่ารักน่าชัง เป็นคนตาเมาและอายแอบอยู่ ฝากผู้สาวส่ำน้อย ได้แต่เฝ้าคอยเพียงมองกันเล่า จากนี้พี่กลัวจะไม่มีบุญ ไม่ได้แม่คุณเป็นแฟนคงแสนเสียใจ เฮ้เฮ้ โอ้ย แต่ว่าคนงามวันว่าเราไว้คนงาม อยากให้ตามไปฮอด สีได้บ่ สีได้บ่ สีได้ตามจอจอ คันเจ้าสิว่าจังใดอ้ายมีใจจริงนั้น คำสัญญาที่ว่าให้ยังเด้อสุยาม ความสัญญาดี ใจดีใจดีแน่นอน ใจดีใจดีแน่นอน ไม่หลอกหลอนนอนเลยนะ จะรักเป็นชั่วชีวา จะรักเป็น
เอาลูกบอลน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ ตามมูลไหลหลังสองฟ้าฟ้าอุบลว่าดิน แล้วเสียงแค่เสียงพิน เสียงใจอายก็ลืมลง เข้าพรรษาปีกลายยังได้ยังคู่อนงแต่เพียงเป็นขบวนร้องส่งสองเรายังคงกันชื่นบานแต่ในงานปีนี้มีน้องเจ้า ยังมาคอยเหมือนเก่าแม้แต่เงาน้องก็ไม่มี นี่เหลือใจคนสาวบนที่ว่าใจดีจากกันก็เพียง1 ปีแต่มาบัดนี้น้องลืมสัญญา ขอบคุณครับ มองดูฟ้า ดูฟ้าเห็นแต่เมฆบังอายแทบกันบ่อยู่สวยสู่ตั้งบ้านสั่งมาต้มหลอกกัน คนที่อายตั้งต่อมาดนสับพอดนมาถึงสร้างออกมาโนเจ้าขอบคุณครับ เสียงแคนเป่าเขาแห่เตรียมเข้าพรรษา แล้วดังมาเมื่อเสียงสั่นจากสาวอุบล บอกว่าเขาลืมเราแล้วลืมแล้วสัญญารักคนจน ปีนี้ตัวพี่มองมนสาวเมืองอุบลน้องไม่กลับมา ตาเมื่อมองน้ำมูลไหล ไหลไปหวังว่าให้กำลังคืนมา น้องก็คงเหมือนกันใจเจ้านั้นดังสายธารารักเราวันเข้าพรรษาแต่เดี๋ยวนี้มาเป็นอดีตแล้วระเบิด ใจคนเอ่ยคนเอ่ยผู้สาวเมืองบัวบานบ้านพี่น้องแสนซื่อเจ้าคือบ่ขึ้นพอคำว่าต่อกัน จากมือนั้น มือนั้น โอ้ยมือนั้นจนมาหอดมือนี้พี่บ่เปลี่ยนแปลงไปบ้านของใจของนางสร้างบ่มา โอ้ยลืมอายเอ่ย
โอ้ฟังเอ้ยกล่าวถึง สาวผ้าดาบอกดาที่จะได้คล้าวเดือนนาฬิกาครับ
ขอเสียงคนมามวนหนาฮานเลยค่ะ บอกกล้าติดต่อแต่ก็แอบรออายุห่างๆใจมีความหมายแต่ลำพังที่อายทำหา ทักมาเธอเลิกคุยแล้วก็หายไปหลายเลย ป่านนั้นน้องก็ยังอุตส่าห์แอบรักแอบรอแฟนของขาดเคินหากเราของเพิ่นอาจอีกเกิน2 3 4 5ต่างกับหักน้องนี่นะเปลี่ยนใจหาก็มีกันเฮินได้แต่เจ้าบอนเจ้าบอนเจ้าบอนเฮาบอนเหลือเกินวันนี้เฮาเป็นแฟนหรือสิเอิญ คุยเรื่อง คุยเสือแน่สวยบนฮอดบนถึงเป็นแค่อะไรยามใดจังสิไอรับอยู่บ่มีไผอยู่จังหูว่ามีเฮาเป็นหัวใจหัวไม้สับน้ำตาหูอยู่ละว่าน้องข้าวนี่น้อยเป็นสุปอยสาลอยว่าเฮาก็บ่เศร้าเขา อยากถามอีหลีน้องมีสิแน่บ่นะ ตามในตาตาหัวใจอายหลาย นี่คือนางเอกแล้วละบ่มีซื้อน้องบอกหากสองก็คือละบ่บอกกันแน่นอนเพื่อเฮ็ดใจ โตให้กันโตโตละนั่งโตให้กันหากว่าสวรรค์บ่อนุญาตให้สู่โตให้กันหากว่าความฝันน้องมันเป็นสูงโทษหลายสู่บอกกันในหน้าบ่รู้บ่เจอ น้องแค่คนหนึ่งแม่นบ่ในหัวใจอายแต่อายรู้ไหมสำหรับน้องอายคือคนเดียวแต่หาเงินทองบอกคนต่อดึงผู้ใดมาเกี่ยวผมทำไมให้อายผู้เดียวน้องหาคนอื่นบอกเป็น คิดเห็นละคิดเห็นกันมาคิดเห็นละคิดเห็นกันบ้างอย่าหลอกให้หวังถ้าน้องยังบ่แม่นบอกเป็นแฟนอายบอกเป็นแฟนบอกเป็นแฟนเป็นแฟนเป็นแฟนบอกเป็นแฟนอายบอกเป็นแฟนผู้ใดเป็นแฟนอายในขอฟังผู้หญิงคนนั้นละเป็นน้องได้มั้ยอายสิไล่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 เอาไปเอาไปมาอยู่ในสเปค ตำแหน่งนางเอก น้ำจอ เด้อ ขอบคุณรางวัลน้ำใจจากน้องสาวทั้งสองคนด้วยนะคะ
หนุ่มโสดไม่สนต้องคนมีแฟนเป็นสโลแกนเธอประจำหัวใจ คนที่มีแฟนละฉันเป็นบางลานี่คือเป้าหมายที่ไว้คู่จนถึงใครที่ได้ยังแฟนชาวบ้านแต่ตั้งหัวมันฉันนั้นบ่สนบ่สนบ่สนพ่อคนมีแฟนแลนต้องแลนสนแลนสนแลนสนถึงแยกทั้งคนแล้วคนวันใจ ว่าโสดที่สายไม่ใช่สเปคนุ่มนุ่มจิกเด็กคอยให้ไกลๆแฟนเขาเดานะที่ฉันพอใจทุ่มทุนอะไรถึงใจถึงกันอยากได้อะไรจัดให้ไม่เกี่ยงเราเบียร์ซื้อเลี้ยงกินได้ทั้งวันทั้งคนมีแฟนมาแสนสุขสันต์และชอบลอยหากันเหมือนเพลงอายฉันลืมหุ่น แฟนเขานั่นคือเป้าหมายที่เอาไว้ให้เราพุ่งฉันละฝากบอกคนที่มีแฟนทุกคนให้ระวังตนเตรียมใจให้ดีพ่อนาอยู่ใจเต้นสัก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 ใจความน่ารักกำตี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 ใจอ่อนเมื่อไรเสร็จนั้นทันที รักษามีเขาคือเป้าหมาย มาแฟนเขาขอเสียงเลยค่ะ คนละคนยกอ่อนเมื่อ เจ้าเจ้าเจ้า รอแฟนเขานั้นคือเป้าหมาย เพราะว่าแฟนเขานั้นคือเป้าหมายที่เอาไว้ให้เราผู้จนละฝากบอกคนนี้ที่แฟนทุกคนให้ระวังตนเตรียมใจให้ดีพ่อนาอยู่ใส่ที่เป็นสัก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 ใจความน่ารักปล้ำตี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 ใจอ่อนเมื่อไรเจ็บนั้นละนาที รักสามีเขา คือเป้าหมาย แต่พอมาดูว่าเป็นแฟนเขา เป็นแฟนเก่าไปได้ยังไงเจ้าของเขามีเขาก็ต้องเสียใจแล้วเป็นได้ไงของใครของมันฉันต้องขอลา ต้องขอลาแม่น้ำตาดวงพอรักพอสวงเป็นห่วงห่วงใครเป็นคนไม่ดีถ้ารักเมียต่อไปต้องตัดสินใจแยกทางร่างอย่าเครียดเลยนะเธอจ้าอย่าโกรธขอโทษขอโทษอย่าโกรธเลยนะไม่คิดจะแย่งสามีเธอมาเสียเถิดว่ามันเป็นเวรกรรมที่เราเคยทำมาร่วมกันชาติก่อนชาตินี้คงย้อนมาหาเรานะ อโหสิกรรมทั้งเธอและฉันพวกคนเดียวกันอย่าได้เจออีกเลยเอาผัวของเธอคืนไปเสียเธอ เอาผัวของเธอคืนไปเสียเธอเรื่องราวที่เกิดลืมมันเถอะผู้หญิงด้วยกันเห็นใจจังเลยชายคนนี้เอ่ยลามโซ่ให้ดีระวังหน่อยนะเขาเจ้าชู้มาจะต้องลำบากมากไปกว่านี้ต้องทำให้ได้วัดใจสามีระวังชายคนนี้จะทำซ้ำรอย เป็นเมียน้อยเป็นภรรยาเลยพี่และฉันโมโหนี่พี่บ่มีป้ายบ่ใส่คอบ่เอ ดอกน้องมันหูอยู่เต็มใจบ่อยากเป็นรองไผ ให้ไว้ใจเลยน้อน้อง